ต้องมาบอกขายหน้าซื้อดอกบ่ได้ซื้อปานนั้น
ซื้อดอก
อืม
ค่ะ
ซื้อเพราะได้ม่วน
จ้า
ความสุขของผู้เฒ่าแต่ละมื้อบอกซะเบิดแล้ว
แม่นจ้ะ
พ่อได้รุ่นเนาะแม่เนาะ
พอได้รุ่นผู้ใดบ่ซื้อนำก็สร้างแล้วอยากซื้อก็ซื้อเอา
เฮ็ดให้เจ้าของ
เออเฮ็ดให้เจ้าของแม่บ่ได้คิดเกี่ยวว่าถูกแล้วอันนั้นนี่มาให้เด้อแม่บ่ต้องการ
จ้า
คันเจ้ามักน้ำเจ้าก็เอาไปเสี่ยง
เจ้ามักนำเจ้าก็ซื้อ เจ้าบ่มักข้อยซื้อผู้เดียวข้อยถูกอยู่แหม
จ้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ้านนี้ได้มาหาอีแม่อยู่บ้าน อันนี้คือบ้านแม่เลยแม่นบ่
เออ
นั่นบ้านน้องสาว
บ้านพี่สาวเด้อเพิ่นยังอืม
บ้านพี่สาวจ้าแต่ว่าแนวทางแม่นี่ก็ให้ให้ให้มาทุกงวดเนาะ
ให้ให้ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าก็มีทีมงานเพิ่นได้มาตามแนวทางให้ FC
อืมให้ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
คันมาคันมาถามก็บอกก็ให้เนาะแม่เนาะ
คันมาถามก็ให้คันบ่มาแม่ก็แล้วไปเนาะ
อืมคันบ่มาก็บ่ได้
อืมมีแต่เฮ็ดให้ลูกสาวอั่นออกให้ไปจั่งซั้นแหล้ว
ค่ะ
อืม
ไผบ่มาบ่ได้เนาะค่ะแม่
อืมคันมาก็บอก
ขันมา ขันมาให้คือเก่า
ให้คือเก่าคันมา
อีแม่ยังงามคือเก่าเนาะ
แม่สุด
<laughs> บ่เห็นโดนแหม่เนาะแม่เนาะ
อืมย้องแหน่
แม่ปันนะคะ FC แม่
ย่องอยู่
อืม
ปันคนสวยให้เลขแม่นนะคะ เป๊ะเลยเด้อเพิ่นให้แม่นบ่ มลทกาญ
แม่นค่ะ เลขอีแม่นี่เป็นสูตรอีหยังก่อนแม่
สูตรหางหมา อันเก่าหั้นล่ะ
สูตรหางหมาคือเก่า
อืมสูตรดั้งเดิม แต่พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดแต่สมัยเพิ่นยังนำพู้นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดดอกเพิ่นบ่ได้พาเฮ็ดดอกเพิ่นเฮ็ดซื่อๆก็แม่ก็จำไว้ซื่อ
ค่ะ โอ้แม่ก็เบิ่งยามเพิ่นเฮ็ดก็เลยจำเอา
แม่เบิ่งยามเพิ่นเฮ็ดเออก็เพิ่นก็เฮ็ดแล้วก็เอาอีหล่าเอาไปซื้อ
ค่ะ
มันก็หั้นก็หาถูกหาบ่หั้นล่ะวะสิว่าสิถูกซุงวดซุงวดก็เป็นไปบ่ได้
ค่ะ ค่ะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ เข้าบ่แม่งวดวังนึงวังไว้ๆอู้ทั้งแปดเจ็ดทั้งอันเก้าแปด
เข้าเทิงบนเทิงล่าง เออ อืมงวดก่อนนี่ก็เข้าเทิงบนเทิงล่าง
จ้าเอาก็เข้ามาเรื่อย
แต่ว่ารอบนี้เราก็ฟันธงให้บ่ได้แล้วเนาะ
ๆ ค่ะมันเป็นแนวทาง
ของแนวมันมีค่ามันเป็นแนวทางซื่อแม่ก็บ่ได้ฟันธงดอก
จ้า
แต่คิดมักแล้วก็เน้นให้ไปจั่งซั้นล่ะตัวใดคิดมักหั้นน่ะ
แม่ควรว่างหันเขาบ่เลข
เข้าอยู่
เขาตัวใดจ้า
เข้าอัน78กับอัน89หั้นล่ะอือเขาเขา
ปาดเขาบนเขา
เข้าบนล่าง
เฮ็ดให้ลูกสาวออกแล้วก็กับอีหลานนี่ล่ะ
ล่างบอก
อันเฮ็ดให้มันยามมื้อแลงน่ะเขาถามก็เลยเฮ็ดให้เขาแม่เฮ็ดไว้แล้วว่าซั้นดอกเอาไปออกโลดว่าซั้นดอกก็เลยเฮ็ดให้เขาเขาเลยออกนั่นล่ะ
ค่ะ
ว่าสูตรมันก็สามารถคำนวณได้ต่องวดเลยนะแม่คันเลขออกมาปุ๊บเราก็สามารถเฮ็ดได้เลย
เออแม่ก็เออก็เฮ็ดเอาเลขวิ่งไว้ก่อนบัดนั้นแม่จั่งค่อยมาเฮ็ดเอาทีหลัง
ค่ะ อืม
งวดนี้แม่ก็เฮ็ดไว้แล้วนะจ้า
อืมก็เฮ็ดเลขไว้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าแฮ่งบ่ทันได้คำนวณคักๆดอกเฮ็ดคร่าวๆไว้ให้ไปเรียกเอา
เฮ็ดเป็นสูตรเต็มบ่แม่
เฮ็ดเป็นสูตรเต็มไปก่อน
ค่ะ
มีจักชุดแม่
โอ้ยมีหลายสูตรบ่แม่น
เว้าค่อย
จักสูตรล่ะ
สิบสองบ่แม่
เออ
ย่างเอาเอาขึ้นมา
อ๋ออันนี้จะเป็นสูตรเต็มบ่ค่ะแม่
อืมอันนี้สูตรเต็มมันแม่บ่ทันได้อั่น
อยู่แต่ข้าง
บ่ทันได้คัดชุดพิเศษบ่
บ่ทันคัดบ่ทันได้คัดให้แม่เบิ่งคักๆคัดคักๆก่อน
สูตรนี้บ่แม่ที่ว่าได้รถได้บ้าน
เห็นบ่เห็นไอ้โบเนาะ
ก็สูตรเดียวนี่ล่ะ
โอปอน่ะ
อืมบ่มีสูตรอื่นดอก
ครับ
อืม
จนได้ซื้อรถที่ว่าแม่
อืมซื้ออันนั้นซื้ออันนี้ล่ะยามมันเข้าหลายเราก็มีแนวซื้อเนาะคันยามมันถูกน้อยเราก็ได้แต่ใช้แต่ทำบุญไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
บ่ธรรมดานะ
แต่ สำหรับแนวทางของแม่ที่คำนวณออกมาเลขวิ่งแม่ตัวใดจ้างวดนี่
เลขวิ่งมันสิมีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์
มีเจ็ดมีหนึ่งมีศูนย์
อืม
บันนี้จับคู่ให้แม่มีตัวใดแน่จ้า
แม่จับคู่ไว้หันก็มีศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนั่นล่ะหนึ่งกับหนึ่งสี่หนึ่งหาหนึ่งแปดแม่ก็ขึ้นมักสองนำแม่ก็เลยเอาสองสี่สองเจ็ดสองแปดนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็เก้าสี่ก็อันหกสี่สี่เจ็ดหกเก้านั่นล่ะเต็มเต็มมันนี่นี่ลูก
ชุดเต็ม
อันนี้คือชุดเต็ม
อืมชุดเต็มเต็มมันนี่นี่
ชุดเต็มแม่ปัน
แล้ววงกลมให้ FC ก็ได้แม่
อันวงกลมไว้ให้ก็คืออันศูนย์หกกับหนึ่งหาหนึ่งแปดซุแม่วงกลมไว้คือมัก
สามชุดบ่ครับ
จ้าสามชุด
ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งแปด
จ้า
สำหรับคนทุนหน่อยนะแม่เนาะ
สำหรับผู้ทุนหน่อยกับแม่ก็ขึ้นมักซื่อๆดอกล่ะแล้วแต่
ศูนย์
FC เพิ่นสิมักตัวใดเพิ่นเรียกเอา
หนึ่งห้าหนึ่งแปด
อืม
อันนี้เป็นชุดเต็ม FC มักตัวใดแม่บอกว่าให้
อืม อืมก็ให้เบิ่งเอาซั่นละ
เบิ่งเอาแม่นบ่ค่ะ
อืม อืม อันอันแม่มักนี่ก็ห่าเที่ยก็เข้าห่าเที่ยมันก็บ่เข้าเดะอันมักๆก็ได้เนาะ
ค่ะ
ตัวมักบ่เข้าไปเข้าตัวมักก็มี
ไปเข้าตัวเราบ่มักมันก็ถมไปดอก
ค่ะแม่
มั่งฟังเขาก็มึงก็เลยแล้วกว่า
อืม
ว่าก็เหมือน
มันต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่ง
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ต้องเข้าเนาะแม่เนาะ
ก็คิดว่าอยู่หั้นล่ะวะ
มันเคยเข้าเนาะแม่มันน่าสิเข้าเด้อค่ะ
แต่ว่ามัน
มันฟันธงให้บ่ได้เดี๋ยวเขาสิบอกให้ขายนามาซื้อ มันฟันธงให้บ่ได้
อืม
เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะแม่เนาะ
เออเออ
ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกไปหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน
อัน แม่ก็อืม แนวเรา เราส่องบ่เห็นนะลูก
จ้าแม่
เราบ่รู้จักว่าสิดึงมันไว้ได้
ค่ะ
เราก็คำนวณให้เฮ็ดเป็นแนวทางซื่อๆ
เอาง่ายๆซะเฮาเฮ็ดมาแต่ของเฮาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ค่ะ
เฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรมันก็หามันหาเข้าก็เข้าต่อๆกันอยู่เดะลูก
จ้าแม่
หาบ่เข้าก็คือบ่เข้ามันเป็นจั่งซั้น
เข้าต่อกันสูงสุดจักงวดติด
ก็
โอ๊ยมันหลายงวดแล้วเดะล่ะแต่มันต่อๆมานี่
แม่
มันหลายงวดแล้ว
นับลง
เออ มันให้ว่ามันมันส่วนมากมันสิมันมาเข้าสองสามงวดนี่ล่ะอันซุมเข้าบนล่างบนล่างให้แม่น่ะ
ค่ะ
แต่นั้นก็เข้าเที่ยละลางเที่ยก็เข้าบนลางเที่ยก็เข้าล่างมันไปจั่งซั้นนะ
จ้า แต่ว่าที่สองสามงวดติดมานี่มาทั้งบนทั้งล่างนี่สามงวดติดแล้ว
เออมันมาทั้งบนทั้งล่างอืม
แต่ว่าคันอันสินับว่าเขาเขามาเนี่ยลางเทียมันก็เข้าแต่ข้างล่างลางเทียมันก็เข้าแต่ข้างบนนี่นับลง
เออ เออ มันลืมข้าวแล้วล่ะ มันเข้ามาเรื่อยๆอยู่
ค่ะ จ้า
เขาจนนับหลงเนาะแม่เนาะ
อืม อีหลีเขาลืมข้าวแล้วล่ะ มันแม่เป็นคนจำบ่ได้แม่นบ่ล่ะ มันก็มันก็เว้าพื้นเขาแม่ก็ถูกอีหลีแต่ว่าแม่บ่ได้ซื้อเที่ยหลายดอก
จ้า ตามผู้เฒ่าเฮาเนาะ
ตามผู้เฒ่าซื้อละ
เงินผู้เฒ่า
ยี่สิบบาทสามสิบบาทไปจั่งซั้นซื่อๆบัดนี้
จ้า
ค่ะ
มันก็หลายตัวก็สิบ่กล้าซื้อหลายแม่นบ่ล่ะคันบ่เอาหมดก็คือสิออก
ค่ะ
คันตัวใดเฮาบ่เอามันเพิ่นออกติ
เออตัวใดเราบ่เอามันผัดออกแม่เลยตัดสินใจซื้อเบิดตัวซื้อตัวละน้อยบาทแต่หั้นก็เบิดหลายร้อยเดะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ จ้าบ่ได้ซื้อหมากซื้อพลู
เออ ไปกลับบนล่างมันสิน้อยแต่บ่ถึงบัดนี้
จ้า
ไผบ่ซื้อก็ตามแม่ซื้อติ
โอ๊ยแม่วางซั่นแหละกูเฮ็ดไปซื่อๆพอสิซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ช่างแล้วกูซื้อเฮ็ดซื้อเองกูแม่ว่าซั่นดอก
จ้า เฮ็ดเองซื้อเองเนาะแม่เนาะ
บ่ต้องมาบอกกูขายหน้าซื้อดอกว่าซั่นดอก
ยกนี่แม่
เออ
ว่าจะได้กับแม่
ยกค่ะ
อืม
บ่ต้องมาบอกใครนะซื้อดอก
บ่ต้องมาบอกขายหน้าซื้อดอกบ่ได้ซื้อปานนั้น
อืม
ค่ะ
ซื้อพอได้ม่วน
จ้า
ความสุขของผู้เฒ่าแต่ละมื้อเว้าซะเบิดแล้ว
แม่นจ้ะ
พ่อได้รุ่นเนาะแม่เนาะ
พอได้ลุ้นผู้ใดบ่ซื้อนำก็ช่างแล้ว อยากซื้อก็ซื้อเอา
เฮ็ดให้เจ้าของ
เออเฮ็ดให้เจ้าของแม่บ่ได้คิดเกี่ยวว่าถูกแล้วอันนั้นนี้มาให้เด้อแม่บ่ต้องการ
จ้า
คันเจ้ามักน้ำเจ้าก็เอาไปเสี่ยง
เจ้ามักนำเจ้าก็ซื้อ เจ้าบ่มักข้อยซื้อผู้เดียวข้อยถูกอยู่แหม
จ้า เจ้าบ่มักเจ้าจะซื้อแต่ข่อยมักข่อยซื้อข่อยถืออยู่แหม
อืมเท่านั้นแหล้ว ข้อยถูกอยู่แหมบ่แม่นว่าบ่ถูกถูกอีหลีถามลูกถามหลานมื้อนี้โลด
จ้า ค่ะแม่
อืม
คุณแม่ยกขึ้นอีกให้จักหน่อยนะจ๊ะโอเคค่ะอ่ะแคปหน้าจอนะคะ FC
มาผู้เดียวถือผู้เดียวแล้วเนาะ
อืมเฮ็ดผู้เดียวถูกผู้เดียว
มักผู้เดียวเอ็ดผู้เดียวถือผู้เดียว
เออ เฮ็ดอีเล่นไปหั้นแหล้วยามมื้อแลง
เฮ็ดอีเหล่นถืออีหลี
แนวผู้เฒ่านอนบ่หลับแม่นบ่ต้องหาแนวเฮ็ด
จ้า เอา
จนกว่ามันสิอยากนอน
เฮ็ดผู้เดียวซื้อผู้เดียวถือผู้เดียว
อืม ซื้อตลอดว่าพู้นแม่
สูงนะคะ FC อ่ะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องก็ได้เข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ แม่ปันบอกว่าเฮ็ดเองคิดเองซื้อเองไผบ่ซื้อกับบ่รู้แต่ว่าแม่แม่ปันนี่ซื้อผู้เดียวถือผู้เดียวว่าซั่นนะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากไปเสี่ยงโชคลาภก็สามารถเอาไปเสี่ยงได้นะคะ
มาทำไปใส่คือบ่เราคือบ่มา
ขอบคุณแม่ปั่นหลาย
เอานิ่งๆครับหนึ่งครับแม่ครับ
ๆนะจ้า
โอเค.